มันทำได้ไหมล่ะ
เค ได้เดี๋ยวพี่เขาก็ไปเติม
โอเค
blush on ใหม่เอออุ้ย
แค่นี้
เลอะเอ้ย moment เชฟ
แค่กลัวเขาจะไม่โอเคเลยไม่กล้าที่จะทำมันเลยทำให้เป็นปัญหาแบบ
เออ เป็นไงกลิ่นเป็นไงมีกลิ่นยังไงบ้างไหมกลิ่น
blush on กลิ่นแรงอยู่นะ กลิ่นช็อกโกแลตอยู่นะ
เกิดโมเมนต์ฟินต่อใจระหว่างอิงฟ้าวราหะและชาล็อตออสตินในไลฟ์สดขายของล่าสุดนะคะ แฟนๆ กดหัวใจรัวๆ เพราะว่าชาล็อตคว้าหน้าอิงฟ้ามาหอมแก้มท่ามกลางเสียงหัวเราะและความน่ารักของทั้งคู่ค่ะ ไม่กี่วันที่ผ่านมานะคะ ได้มีการไลฟ์สด แต่โมเมนต์ของอิงฟ้าและชาล็อตกลายเป็นที่น่าจับตามองและพูดถึงทันทีค่ะ เพราะความน่ารักของทั้งคู่เต็มไปหมดเลยค่ะ ท่ามกลางแฟนๆ ที่เข้ามากดหัวใจและคอมเมนต์ให้กำลังใจแบบไม่หยุดเลยค่ะ ในช่วงหนึ่งของไลฟ์สดนะคะ แฟนๆ ได้คอมเมนต์ให้จิ้น ให้ขายจิ้นหน่อย ชาล็อตก็ตอบทันทีค่ะ ได้ไหมก่อนที่จะคว้าหน้าอิงฟ้ามาหอมแก้มทำเอาบรรยากาศอบอวลไปด้วยความน่ารักและฟินจากแฟนๆ ให้ใจละลายเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ อิงฟ้าก็แซวว่าให้ยอดขายถึง 1 ล้านบาทก่อนค่อยหอม แต่พอยอดทะลุจริงๆ อิงฟ้าก็จับหน้าชาล็อตมาหอมแก้มไป1ยกค่ะ แฟนๆ ที่ดูไลฟ์ก็กดหัวใจกันรัวๆ และแซวกันสนุกสนานค่ะโมเมนต์นี้ไม่เพียงแค่ทำให้แฟนคลับฟินนะคะ แต่ยังให้เพื่อนร่วมวงการเข้ามาแซวทำให้บรรยากาศเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และความอบอุ่นความน่ารักของคู่จิ้นคู่นี้ค่ะ อิงฟ้าชาล็อตเป็นคู่จิ้นที่แฟนๆ รู้จักกันดีค่ะ จากการทำกิจกรรมร่วมกันในวงการบันเทิงไทย ทั้งงานไลฟ์ กิจกรรมแฟนมีตติ้งนะคะ และงานโปรโมตต่างๆ และคู่จิ้นคู่นี้เคยมีช่วงเวลาที่ต้องเคลียร์ปัญหาและความเข้าใจผิดค่ะ แต่ปัจจุบันทั้งคู่กลับมาคุยกันได้ดี และสามารถสร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนได้ฟินกันเหมือนเดิมค่ะ ทั้งคู่มีบุคลิกเข้ากันได้ดีค่ะ อิงฟ้าสดใสร่าเริงและมักสร้างเสียงหัวเราะ ส่วนชาล็อตอบอุ่นสุภาพและใจดีทำให้เวลาที่ทั้งคู่อยู่ด้วยกันนั้นมีเคมีที่แฟนๆเรียกว่าโมเมนต์ฟินต่อใจได้ง่ายมากค่ะส่วนในไลฟ์ล่าสุดนะคะ คู่ของอิงฟ้าชาล็อตได้สร้างโมเมนต์สุดหวานโดยเริ่มจากที่แฟนๆคอมเมนต์ขอให้ขายจิ้น ชาล็อตตอบทันทีได้ไหมและหยิบโอกาสคว้าหน้าอิงฟ้ามาหอมแก้มทำเอาแฟนๆกรี๊ดสนั่นเลยค่ะ ส่วนอิงฟ้าก็ไม่ยอมง่ายๆแซวว่าต้องให้ยอดถึง1ล้านก่อนถึงจะหอมได้ หลังจากนั้นก็ยอดทะลุจริงๆค่ะ หลังจากนี้อิงฟ้าก็จับหน้าชาล็อตมาหอมแก้มไป1ยก แฟนๆกดหัวใจกันรัวๆค่ะ และคอมเมนต์ชื่นชมโมเมนต์น่ารักน่ารักของทั้งคู่ค่ะโมเมนต์หอมแก้มระหว่างอิงฟ้าชาล็อตเป็นอีกหนึ่งครั้งที่แฟนๆได้เห็นความน่ารักและเคมีของคู่จิ้นที่ลงตัวค่ะ ทั้งสองคนสร้างรอยยิ้มความอบอุ่นและความฟินให้แฟนๆไม่หยุด ทั้งคู่พิสูจน์แล้วว่าแม้จะเคยมีปัญหากันนะคะ ก็สามารถกลับมาสร้างโมเมนต์น่ารักน่ารักให้แฟนๆได้เหมือนเดิมค่ะ และโมเมนต์ล่าสุดนี้ก็คือเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่าเคมีทั้งคู่นี้ แรงไม่มีตกเลยค่ะ
โอเค
มันทำได้ไหมล่ะ
ได้เดี๋ยวพี่เขาก็ไปเติม
โอเค
blush on ใหม่เอออุ้ย
แค่นี้
เลอะเอ้ย moment เชฟ
แค่กลัวเขาจะไม่โอเคเลยไม่กล้าที่จะทำมันเลยทำให้เป็นปัญหาแบบ
เออ เป็นไงกลิ่นเป็นไงมีกลิ่นยังไงบ้างไหมกลิ่น
blush on กลิ่นแรงอยู่นะ กลิ่นช็อกโกแลต